สวัสดีสมาชิกที่ YouTube ช่องเพจหางานนะครับ วันนี้มาอัปเดตตำแหน่งงานว่างให้กับสมาชิกที่คอมเมนต์ไว้เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นถ้าใครยังไม่ได้กดถูกใจหรือกดติดตาม YouTube ช่องนี้คุณกดติดตามไว้นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ 1. กดติดตามกด Subscribe นะครับ 2. คอมเมนต์ว่าคุณอยากจะได้งานอะไร ที่ไหนนะครับ เช่น อยากได้งานแม่บ้านอำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวคุณอายุเท่าไหร่ อันนี้สำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมไปหางานมาให้บางงานเขาจำกัดอายุจริงๆนะครับ แต่ว่าหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาผมก็เห็นว่าหลายคนก็ทำถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้บอกไว้สำหรับสมาชิกใหม่ๆที่ ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะดูช่องนี้แล้วจะได้งานจากช่องนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็คือกดติดตามใช่ไหมแล้วก็คอมเมนต์นะครับ แนะนำตัวเองว่าคุณอายุเท่าไหร่ เพศอะไร อยากได้งานอะไร อำเภอจังหวัดนี่ก็สำคัญนะครับสำคัญนะ เพราะว่าถ้าบอกลอยๆว่าอยากได้งานแม่บ้านค่ะ อย่างนี้คือผมหาให้ไม่ได้นะครับ คือผมไม่รู้ว่าที่ไหน <laughs> หาให้ไม่ได้นะครับ หรือแค่บอกจังหวัดก็ไม่ได้เช่นกันนะฮะ แค่บอกจังหวัดก็ยากนะครับ บางทีแต่ละจังหวัดเนี่ยอำเภอมันห่างกันมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ภูมิประเทศว่า สมมติคุณอยากได้อำเภอเมือง แต่ผมไปหาอำเภออื่นให้คุณ คุณก็อาจจะไม่สะดวกแบบนี้นะครับอำเภอก็สำคัญอำเภอจังหวัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงดูกันตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ไล่เรียงไปเลยฮะพี่ ผมต้องเรียกว่าอะไรล่ะ ต้องเรียกว่าอาแล้วนะ อาคณิษฐาเนี่ยนะฮะคณิษฐาญาติกลางนะครับ คอมเมนต์ไว้บอกว่าอยากได้งานแถวนครสวรรค์แถวอำเภอแม่เปิลเหรอฮะอำเภอลานสักให้หน่อยค่ะทำเกี่ยวกับงานแม่บ้านหรือขายของในร้านขายทำงานในร้านขายของก็ได้อายุ 49 ปีนะครับ ถ้างานแม่บ้านคือ ผมไปเจอมานะครับ ผมไปเจอมาเป็นบริษัทที่เขาขายเกี่ยวกับพวกรถไถเกี่ยวกับเครื่องมือทำการเกษตรนะครับ พวกรถไถรถแมคโครรถคาดอ้อยอะไรพวกนี้นะฮะแต่เขารับแค่อายุ 45 ครับเขารับแค่อายุ 45 นะฮะอยู่นครสวรรค์เดี๋ยวยังไงลองจดเบอร์แล้วก็โทรไปถามดูเพิ่มเติมว่าเอ๊ะสัก 49 เนี่ยได้ไหมนะครับ แต่ว่าที่ผมเจอเนี่ยมัน 45 นะครับ คนอายุเกิน 45 จะหางานค่อนข้างยากหน่อยนะ บางทีเราอาจจะต้องโทรไปถามนายจ้างโดยตรงว่าได้ไหมนะครับจดเบอร์นะครับ งานแม่บ้านจังหวัดนครสวรรค์นะครับ 0882791360 นะครับ 0882791360 นะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับช่องเจ๊กูลนะฮะชื่อ YouTube นะครับ ช่องเจ๊กูลบอกว่าหางานให้แฟนขับรถค่ะ แถวฉะเชิงเทรามีไหมคะ อายุ 55 ค่ะ อายุ 55 จริงๆ ถ้าเป็นงานขับรถเนี่ย ง่ายหน่อย งานขับรถคือผมมีบริษัทรถหัวลากนะครับ คือจะเข้าใจเนื้องานว่างานพวกงานขับรถต่างๆ บางทีคนอายุมากเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ ดังนั้นก็เลยไปดู อุ้ย อ้าวผมอีกครั้งเป็นอีกครั้งที่ผมไม่ได้มองอายุฮะอ๋ออายุ55เนอะอันนี้เขารับไม่เกิน40เดี๋ยวนะ ต้องเอาไว้วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ไม่ทันละเพราะว่าเขารับไม่เกิน40นะงานอยู่ที่8ริ้วฉะเชิงเทราเดี๋ยวมีอีกคอมเมนต์หนึ่ง หางานฉะเชิงเทราเหมือนกันสักครู่นะ นี่ฮะหางานให้ลูกขับรถได้ทุกรถนะครับแต่มีใบขับขี่แค่ส่วนบุคคล อยู่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ ก็เดี๋ยวเอางานนี้ไปนะฮะ รับสมัครพนักงานขับรถในลานจอดนะครับผู้ชายอายุไม่เกิน40ปีวุฒิม.3 ขึ้นไปนะครับมีใบขับขี่ส่วนบุคคลเกิน1ปีขึ้นไปนะครับนะถ้าสนใจก็โทร089 922 2376นะครับ089 922 2376นะครับส่วนคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ที่บอกอายุ55ฉะเชิงเทราเดี๋ยววิดีโอหน้านะส่วนวิดีโอนี้ก็ได้แค่อายุไม่เกิน40นะครับงานขับรถในลานจอดนะครับผู้ชายอายุไม่เกิน40ปีฉะเชิงเทราครับ คอมเมนต์ต่อไป เดี๋ยวนะ งานโรงงานที่อยุธยา พี่วราพรนะครับงานโรงงานที่อยุธยามีไหมครับมีแต่ว่ามันจะหาไม่ได้ไงคือ มันกว้างไปนะครับกลัวหามาก็ไม่ตรงใจนะฮะเอาแคบๆหน่อยครับเช่นงานโรงงานผลิตอะไรหรือจะทำแผนกอะไรในโรงงานนั้นนะครับงานโรงงานคือฝ่ายผลิตฝ่าย QC QA นะแล้วก็อายุของพี่ก็สำคัญด้วยนะครับอายุอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงมา ที่ คุณกาญจนาครับคุณกาญจนาพราจันทร์หางานให้ด้วยจ้าสระบุรีพนักงานขาย งานสระบุรีพนักงานขายนะครับลองติดต่อเบอร์นี้นะคือเขารับสมัครพนักงานขายเครื่องสำอางนะครับแล้วก็คอนแทคเลนส์นะครับรับสมัครพนักงานขายเครื่องสำอางแล้วก็คอนแทคเลนส์นะครับทำงานที่ห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์ชั้น1ทำงานที่ห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์ชั้น1นะครับสระบุรีทำงาน 9:30 นถึงทุ่มครึ่งนะฮะวุฒิม.6 หรือปวช.ขึ้นไปนะครับ สนใจโทรนะจดเบอร์นะครับ 0819185257 นะครับ 0819185257 นะครับทุกเบอร์โทรที่ให้ไปคุณโทรไปได้เลยแล้วก็ก่อนจะพูดอะไรถามเขาก่อนว่าได้คนหรือยังนะครับก่อนที่คุณจะพูดอะไรคุณถามเขาก่อนว่าได้คนหรือยังนะฮะพนักงานขายที่สระบุรีนะครับ 0819185287 นะครับ งานต่อไป เดี๋ยวนะ ภูริตาหางานธุรการค่ะนี่ครับอย่างนี้คือผมหาให้ไม่ได้นะครับ ช่อง YouTube ที่ชื่อภูริตาหอรัตนาเรืองใช่ไหมฮะ คอมเมนต์ว่าหางานธุรการค่ะงานเนี่ยคอมเมนต์แบบนี้ผมจะหางานให้ไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่า คุณอายุเท่าไหร่คุณหางานอำเภออะไรจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะหาให้ไม่ได้นะครับ คืองานทุกงานที่ผมเอามาฝากเนี่ยมันมีประกาศไว้เพียงแต่มันอาจจะหลบซ่อนอยู่ตรงไหนที่คุณหามันไม่เจอผมก็เจอแล้วก็เอามาฝากให้นะฮะประมาณนี้นะ ปาจีนมีงานบ้างไหมครับมีครับพี่ จักรพันธ์เหรอฮะพี่จักรพันธ์ใช่ไหมพี่จักรพันธ์บอกว่าปาจีนมีงานบ้างไหมครับมีครับแต่พี่ต้องคอมเมนต์ว่างานอะไรนะ พี่หางานอะไรก็คอมเมนต์นะอำเภอจังหวัดนะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะฮะหางานให้ลูกขับรถฉะเชิงเทราเนี่ยนะบอกไปแล้วเนาะ อาครับพดุงครับผมอายุ50แล้วเขาจะรับไหมครับมีใบขับขี่ท2อ๋อผมลงประกาศรับสมัครพนักงาน10ล้อไว้ที่ ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็คุณอาพดุงเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าผมอายุ50แล้วเขาจะรับไหมครับมีใบขับขี่ท2รับครับ รับนะครับรับนะสมัครได้เลยนะครับสมัครได้ตามเบอร์เลยนะครับ อยาก Travel on อะไร Road by Job อยากหางานคลังสินค้าในจังหวัดสิงห์บุรีหรือลพบุรีอยากสมัคร2คนกับแฟนผมสามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้วุฒิม.3 มีใบ cert ดับเพลิง advance มีใบจป หัวหน้างานโฟล์คลิฟต์มีใบ cert หลายใบใบ cert เครนโรงงานมีใบผ่านงานคลังสินค้า11ปีและทั้งผมและแฟนโอ้สุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยนะครับเป็นคนที่ ประสบการณ์งานดีมากเลยฮะ ผมเจอตรงนี้มันอยู่อยุธยาสิ พอไหวไหม พอไหวไหม ผมเจออยู่อยุธยานะครับพอไหวไหมเดี๋ยวลองดูนะถ้าพอไหวนะครับถ้าพอไหวก็สมัครที่อยุธยาเลยอยู่คลังสินค้านี่เป็นลานอยู่วังน้อยนะครับอยุธยาถ้าไหวก็ลองโทรไปสมัครดูแต่ถ้าไม่ไหวคอมเมนต์เข้ามาใหม่ในวิดีโอต่อๆไปนะครับผมก็จะหาให้เรื่อยๆนะครับหาให้ตรงใจมากที่สุดแต่ว่าเจอเบื้องต้นตอนนี้อยู่ที่วังน้อยอยุธยารับคู่ผัวเมียนะครับ มีงานขับรถหัวลากมีงานคลังสินค้าของ Big C DHL นะฮะ คู่ผัวเมียนะครับ ลองโทรดูนะครับเป็นบริษัทขับรถหัวลาก เอ้ยเดี๋ยวนะพี่หางานอะไรวะ หางานคลังสินค้าเอาละ หาใหม่เดี๋ยวหาใหม่สดๆเลยดีกว่าเพราะตรงนี้ผมเพิ่งเห็นว่ามันเป็นขับรถ เดี๋ยวหาใหม่ หาใหม่เอาที่ไหนนะ เอา สิงห์บุรีหรือลพบุรีใช่ไหม เดี๋ยว มีชัยนาท ใจเย็นไว้นะใจเย็นไว้นะ เจอแต่ชัยนาทว่ะ เจอคลังสินค้าอันนี้ก็รับแต่ผู้ชาย เราต้องการผัวเมียใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใครยังหางานอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับระหว่างนี้นะระหว่างที่กำลังรับชมคุณก็คอมเมนต์ได้เลยว่าคุณหางานอะไรที่ไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอผมดูตรงนี้นิดนึงว่าจะเจอไหมงานคลังสินค้า เอาไทยน้ำทิพย์ไหมอยู่ที่ไหนโอ้ยชัยนาทนะฮะมีไทยน้ำทิพย์ของชัยนาท ถ้าคลังสินค้าไม่ได้เราเอาโฟกลิฟต์ไหม โฟกลิฟต์ไหม น่าจะได้นะมีใบ cer เยอะมากเลยใบ cer ของโฟกลิฟต์ เดี๋ยวกำลังดูก่อน ใหม่ที่สุด โอ้โห ใหม่ที่สุดที่หาได้ อยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับรับสมัครพนักงานชายหญิง ทั้งฝ่ายผลิตแล้วก็ ขับโฟล์คลิฟต์ด้วย ขับโฟล์คลิฟต์นะลองดู อันนี้นะครับแต่ว่าเก่าแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอามือถือติดมาอีกเครื่องหนึ่งไม่อย่างนั้นผมจะโทรเช็คให้ว่าเขายังเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่โทรไปนะครับพี่โทรไปถามเขาว่า ยังรับสมัครพนักงานขับโฟล์คลิฟต์อยู่ไหมนะพี่โทรไปแล้วถามเขาว่ายังรับสมัครพนักงานขับโฟล์คลิฟต์อยู่ไหมนะครับเป็นโรงงานแปรรูปเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับเป็นโรงงานแปรรูปเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ รับทั้งชายและหญิงขับโฟล์คลิฟต์นะแล้วก็รับฝ่าย packing ด้วยนะครับเผื่อจะได้ทำคู่ผัวเมียนะพี่จดเบอร์นะ092 828 5797นะครับ092 828 5797นะครับนะหวังว่าจะได้งานนี้นะครับ คุณอ้อครับอายุ50ปีตำแหน่งอะไรรับบ้างคะลพบุรีเย็บผ้าฝ่ายผลิตต้องบอกว่าหายากจริงๆนะครับคนถ้าฝ่ายผลิตเนี่ยอายุเกิน35หายากมากนะครับ แล้วก็ยังไม่เจอด้วยนะครับอายุ50ปีตำแหน่งอะไรบ้างลพบุรีเย็บผ้าฝ่ายผลิตนะครับหายากจริงนะฮะคือถ้าอายุเกิน40เนี่ยผมแนะนำได้อย่างเดียวคือแม่บ้านอย่างเดียวเลยเพราะว่า ฝ่ายผลิตเขาก็จะรับเอาแบบ ที่เจอมานะจากประสบการณ์ที่เจอมาไม่เกิน45นะครับที่จะรับฝ่ายผลิตนะ หางานขับรถบางน้ำเปรี้ยวอายุ45พี่ลองโทรเมื่อกี้ก็ได้นะต้นคลิปอะต้นคลิปที่ผมประกาศไปก็คือรับสมัครพนักงานขับรถในลานจอดอะ ลองดูก็ได้นะ ใช่คนเดียวกันไหมเนี่ย หางานช่างเชื่อมจังหวัดสุรินทร์ครับพี่ธีรพลงามเชยครับหางานช่างเชื่อมจังหวัดสุรินทร์ หางานช่างเชื่อมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมแนะนำบริษัทนี้นะฮะบริษัทเจริญผลฮาเน็ตนะฮะฮาเน็ตสตีล อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับเปิดรับสมัครพนักงานช่างเชื่อมไฟฟ้า6อัตรานะครับช่างเชื่อม CO2 4 อัตรานะครับ CO2 นะฮะแล้วก็รับสมัครช่างซ่อมบำรุง2อัตรารับเจ้าหน้าที่ store 1อัตรารับพนักงานจัดส่ง1อัตรารับพนักงานขับรถ4อัตรานะครับรับพนักงานฝ่ายผลิต3อัตรานะครับ เจริญผลฮาเนสสตีลจังหวัดสุรินทร์นะครับ รับสมัครพนักงานช่างเชื่อมลองโทรไปนะอย่าลืมสิ่งที่ผมบอกคือเมื่อโทรไปหานายจ้างสิ่งแรกที่ต้องถามคือตอนนี้ยังรับคนอยู่ไหม <laughs> นะครับเผื่อว่าเขารับเต็มไปแล้วนะครับนะเราจะได้แบบไม่ต้องแนะนำตัวเยอะ <laughs> ถ้าเขาบอกอ๋อเต็มแล้วค่ะอย่างเงี้ยก็โอเคนะเราจะได้ไม่ต้องแนะนำตัวนะครับ โทรปุ๊บถามปั๊บเลยนะตอนนี้รับสมัครพนักงานอยู่ไหม <laughs> จดเบอร์ครับ044 065เอาใหม่044 060 565นะครับ044 060 565นะครับ โอเคไหม ขอให้ทุกคนได้งานนะครับมีอีกหลายคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นรปภ.หญิงแถวปทุมธานีทุกคอมเมนต์ผมเห็นหมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้ว่างานไหนหาได้งานไหนหาไม่ได้หรือ คุณยังไม่ได้กดติดตามคุณก็กดติดตามไว้นะครับเราจะมาอัปเดตงานว่างกันอยู่เรื่อยๆอยากให้ทุกคนได้งานครับนะขอให้ทุกคนได้งานครับ สวัสดีครับ